มันมีประเด็นถกเถียงเมื่อชาวกัมพูชาก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมยังมีคนจำนวนไม่น้อยเลยพยายามหาทางบินไปที่เมืองไทย คือพอเดินทางข้ามพรมแดนทางบกไม่สะดวกมากนักก็พยายามหาทางบินไปนะเพื่อไปหาโอกาสหางานอยู่ข้างหน้า ซึ่งก็ไปที่ประเทศไทยนะครับ เรื่องนี้ทางฝั่งของคนที่เคยทำงานที่เมืองไทยมาแล้วนะก็ถึงกับโต้กลับเลยนะฮะบอกว่า เพราะแค่ข้ามไปที่เมืองไทยได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนนะ ทำงานในโรงงานเฉยๆหรือว่างานก่อสร้างทั่วๆไปเฉยๆเงินเดือนมันก็สูงกว่าที่กัมพูชาที่เป็นอาชีพที่ดูเติบโต สามถึงสี่ เท่าซะอีก แบบไม่ต้องพูดให้เวอร์ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเห็นเต็มตาอยู่นะตอนนี้นะคนบ้านเราหลายพันหลายหมื่นยังพยายามหาทางเข้าไปให้ได้เพราะเหตุผลที่มันต่างกันตรงนี้แหละ หลายคนในโซเชียลพยายามบอกว่าให้กลับมาทำงานที่บ้านเกิดโอเคถ้าคุณมีงานที่ดีอันนี้ผมก็ยินดีด้วยแต่ปัญหาก็คือคนจำนวนมากเนี่ย เขาต้องใช้เวลาสามเดือนถึงจะได้เงินเท่ากับไทยนะถ้าทำอยู่บ้านเกิด ทำอยู่บ้านเกิดนะต้องใช้เวลาถึงสามเดือนแต่ว่าเมืองไทยไปแค่เดือนเดียวกลับมาคืออยู่ได้สามเดือนเลยมันตรงกันข้ามกัน นี่มันคือความจริงที่คุณเองก็ปฏิเสธไม่ได้ คุณลองคิดดูนะทำงานอยู่บ้านเกิดผมในตื่นตีห้ากว่าจะถึงโรงงานบางทีแทบหมดแรง ทำทั้งวันได้เงินเดือนแค่พอซื้อข้าวสารไม่กี่กิโลส่งลูกเรียนก็แทบจะไม่พอแต่ถ้าอยู่ไทย แม้จะต้องทำงานหนักคล้ายๆกันแต่เงินที่ส่งกลับมาได้สร้างบ้านซื้อที่ดินเหลือได้เลย ส่งลูกเรียนระดับมหาวิทยาลัยก็ยังได้ เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ความฝันมันเป็นไปได้และเกิดขึ้นจริงเพียงแค่ข้ามไปที่เมืองไทยเท่านั้น โดยเรื่องนี้มีคนมาสนับสนุนนะครับเขาบอกว่า คือถ้าจะพูดให้มันตรงมากขึ้นไปอีกก็คือ การกลับมาที่กัมพูชามันเหมือนกับการบอกว่าเรากำลังกลับมาใช้แรงงานฟรีๆเพื่อแลกเงินให้ตนเองสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เท่านั้นเองส่วนคนที่ชวนให้คนกลับมาเนี่ยอาจจะทำงานอยู่ในห้องแอร์อยู่นะตอนนี้ ปัญหามันไม่จบเมื่อในมุมของคนที่โต้แย้งนะครับก็บอกว่าเงินเยอะแล้วมันได้อะไร คือถ้าคุณยังต้องไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ใช่บ้านเกิด คุณพยายามยกเหตุผลว่าเงินจากไทยมันอาจจะมากกว่า สามถึงสี่ เท่าก็จริงแต่ว่าคนที่ไปทำงานไทยเจอกับปัญหาที่เกิดขึ้นถูกเอาเปรียบไม่พูดถึงเรื่องนี้กันเลยแต่ว่าทนทนเพราะเงินมากกว่า บางคนต้องอยู่ในสถานที่ที่แออัด ที่พักอาศัยที่มันแออัดไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงแค่จะพูดภาษาตนเองยังโดนมองแปลกๆเลยแต่ถ้าอยู่บ้านเกิดต่อให้ได้เงินน้อย แต่คุณอยู่ในประเทศของตนเองนะมันไม่ต้องก้มหัวให้ใคร แต่เรื่องนี้ก็ผ่านการถกเถียงอีกนะครับก็บอกว่าแต่สิ่งที่เป็นอยู่ในกัมพูชาเนี่ย มันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดเอาไว้ด้วยกฎหมายแรงงานก็ไม่ได้คุ้มครองอย่างทั่วถึงขนาดนั้น บางทีอย่าว่าแต่ถูกเอาเปรียบเลยมันเกินคำว่าเอาเปรียบไปไกลบางทีจ่ายค่าแรงไม่ตรงหรือจ่ายค่าแรงล่าช้าและ ไม่จ่ายเลยก็มีเหมือนกัน นี่คือปัญหาที่เทียบกันแล้วทางฝั่งไทยดูเป็นอะไรที่ชัวร์กว่าเยอะเลย บางส่วนนะครับก็บอกว่าคนที่ไปทำงานไทยเนี่ยได้เงินเยอะก็จริงแต่คุณลองคิดดูนะ เงินนั้นต้องแลกกับอะไรบ้างชั่วโมงการทำงานผมคิดว่าน่าจะหนักกว่าเดิมตั้งแต่ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงต่อวันอันนี้รวม โอ ที เข้าไป ร่างกายนี่อาจจะเหนื่อยหนักกว่าเดิม ถูกนายจ้างเอาเปรียบมากเลยถ้าเอาค่าเหนื่อยความเสี่ยงทั้งหมดมาคำนวณมันยังจะคุ้มอยู่ไหมทางฝั่งของคนที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่ามันก็ยังคุ้มอยู่ มันคุ้มอยู่อย่างแน่นอน การที่ไปทำงานที่เมืองไทยแล้วมันเกินเวลาคุณจะได้เงินมากขึ้นไม่ใช่ทำงานมากขึ้นแล้วไม่ได้เงิน คุณเอาความเคยชินแบบที่เกิดขึ้นในกัมพูชามาพูดถึงเปรียบเทียบกันมันก็ไม่ได้หรอกนะ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคนมาพูดถึงเพิ่มเติมนะครับก็บอกว่าผมเคยไปทำงานก่อสร้างที่ไทยนะพูดตรงๆเลย คือทำงานเกินเวลามันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการถูกบังคับมันเป็นความรู้สึกคนละฟิลแต่ถ้าคุณได้ยินเรื่องนี้ได้เห็นเรื่องนี้ในกัมพูชามันก็จะเป็นความรู้สึกอีกแบบด้วยกับการทำงานเกินเวลา แต่ที่เมืองไทยคุณรู้ไหมว่าเกินเวลาที่เมืองไทยเนี่ยมันกลายเป็นโอกาสมากกว่านะเพราะทุกชั่วโมงที่ทำมันคือ โอ ที มันคือเงินสดที่จะเข้ากระเป๋าเราจริงๆอย่างเป็นธรรมด้วย ถ้าเรายอมเหนื่อยมากขึ้นเงินก็ไหลเข้ามามากขึ้นจนบางทีหนึ่งเดือน โอ ที นี่แหละทำให้ เงินเดือนของเราพุ่งขึ้นอีกเกือบเท่าตัวได้เลยและแบบนั้นเกินกว่าการหาเงินในกัมพูชาไปไกลมากกว่าห้าเท่าด้วยซ้ำ แต่ทีนี้ผมกลับมาที่กัมพูชาความตลกร้ายมันก็อยู่ตรงที่ต่อให้เราทำเกินเวลามันเหมือนไม่เคยมีอยู่จริงเพราะว่าปัญหาคือกฎหมายแรงงานของเรามันไม่ได้คุ้มครองแรงงานจริงๆจังๆอย่างบางบริษัทหรือว่าบางร้านเนี่ยจ่าย โอ ที แต่เป็นการเลือกปฏิบัติด้วย จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างหรือไม่ก็ใช้ลูกเล่นอย่างเช่นการเรียกให้ทำงานเพิ่ม แต่บอกว่าเป็นหน้าที่เฉยเลยอยู่ในเงินเดือนแล้ว คนงานก็เงียบไปเพราะว่ามันไม่สามารถจะเรียกร้องอะไรได้ถ้าใครโวยวายก็โอเคมันก็เสี่ยงที่จะตกงานด้วย พูดง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะที่ไทยการทำ โอ ที มันกลายเป็นความเต็มใจเพราะทุกคนรู้ว่าเหนื่อยแล้วมันคุ้มแต่ในกัมพูชาการทำเกินเวลามันจะกลายเป็นความไม่แฟร์และไม่รู้ว่าจะหาความแฟร์ยังไงด้วยเพราะเหนื่อยฟรี แต่มันไม่ได้เงินเพิ่ม แล้วก็ได้แค่คิดว่าไปหาที่เมืองไทยให้มันจบๆแล้วก็สิ้นเรื่องระบบงานเป็นมาตรฐานกว่าเยอะ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับที่เคยไปทำงานที่เมืองไทยมาเนี่ยก็เข้ามาโต้แย้งช่วยนะครับก็บอกว่า ผมขอยืนยันว่ามันเป็นมาตรฐานการทำงานที่ต่างกันแล้วก็สูงกว่าในกัมพูชามากจริงๆจนบางทีเราก็แอบตกใจนะว่าทำไม บ้านเราไม่มีแบบนี้บ้างหรือเผลอๆก็ตกใจด้วยซ้ำว่า ปกติมันควรเป็นอย่างนี้เหรอ อย่างการที่ไทยมีค่าแรงขั้นต่ำที่มันมีอยู่จริงและคนจ้างก็ต้องจ่ายแบบนั้นด้วย ถึงจะเหนื่อยยังไงอย่างน้อยก็มั่นใจได้ว่าเงินจะไม่หายแต่บ้านเราต่อให้ประกาศค่าแรงแบบขั้นต่ำ มันอาจจะมีการประกาศอยู่บ้างนะแต่ว่าหลายโรงงานหรือธุรกิจเล็กๆเนี่ยก็เล่นตุกติกหรือว่ากดค่าแรงต่ออยู่เหมือนเดิม แล้วก็สารพัดจนทำให้แรงงานไม่สามารถจะได้เงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ที่ไทยจะมีสวัสดิการพื้นฐานที่ชัดเจนด้วยอย่างเช่นประกันสังคมรักษาพยาบาลหรือแม้แต่แรงงานต่างชาติ แต่ถ้าทำงานถูกกฎหมายเนี่ยคือจะได้รับสิทธิ์คล้ายๆกับคนไทยนั่นแหละ ไม่ต้องควักเงินสดทุกครั้งแต่ที่กัมพูชาบอกตรงๆว่าเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งทีเงินเดือนครึ่งเดือนแทบจะหายไปกับค่าหาหมอ เรื่องนี้มีคนมาให้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับก็บอกว่า เมืองไทยมีสิ่งที่สำคัญต่างจากกัมพูชาอย่างหนึ่งไม่เช่นนั้นนะคนไม่แห่ไปทำงานกันหรอกแม้แต่สถานการณ์ในช่วงนี้ที่คนพยายามหาทางไป ตัวอย่างหนึ่งก็คือเวลาเลิกงานมันเลิกงานจริงๆเลิกงานก็คือเลิกงานจริง ถ้านายจ้างอยากให้ทำเพิ่มก็ต้องมี โอ ที แต่ที่กัมพูชาหลายโรงงานของเราเนี่ยมันมีวัฒนธรรมที่แบบว่างานยังไม่เสร็จก็เท่ากับว่ายังกลับไม่ได้ทำฟรีกันเป็นเรื่องปกติเลย จนกระทั่งผมได้รู้เรื่องนี้ว่าเมืองไทยเขาจะต้องจ่ายเงินเพิ่มให้ก็ต่อเมื่อไปทำงานที่เมืองไทยแหละถึงได้รู้วัฒนธรรมการทำงานว่ามันเป็นแบบนี้ ทำงานเกินหรือว่าทำงานไม่เสร็จก็ต้องจ่ายเพิ่มโดยทางฝั่งของคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับชาวกัมพูชาที่มองต่างก็บอกว่า ความมั่นคงนะมันมันไม่มีทางจะหาได้จากต่างแดนโดยเฉพาะกับไทยนะตอนนี้ คือที่คุณบอกว่าแม้กระทั่งตอนนี้ไทยมีสวัสดิการที่ดีผมคิดว่าไม่น่าจะใช่แล้วบางคนนะไปแบบไม่ถูกด้วยนะบางคนพยายามไปที่เมืองไทยนะตอนนี้มันไม่ใช่การไปแบบถูก อย่างแน่นอน คุณจะไปคาดหวังว่ามีสวัสดิการประกันสังคมแบบชัวร์ๆมันจะเป็นไปได้เหรอสถานการณ์ช่วงนี้ถ้าก่อนหน้านั้นอาจจะใช่ คือถ้าคุณไปก่อนหน้านั้นเป็นแรงงานแบบถูกต้องก็ใช่อยู่แต่ว่าถ้าไปแบบตอนนี้เนี่ยผมพูดถึงคนที่พยายามหาทางไปนะตอนนี้นะซึ่งส่วนหนึ่งเลย พวกเขาไปแล้วอาจจะไม่มีงานด้วยซ้ำวันไหนตกงานถูกเลิกจ้างหมดสัญญา ก็ไม่ต่างอะไรจากการที่ยังไม่ทันได้คืนทุนอะไรใดๆเลยก็กลับมาที่บ้านเกิดแล้ว มันไม่มีใครที่จะช่วยรับผิดชอบชีวิตคุณได้นะแต่ถ้าอยู่บ้านเกิดของเราถึงจะเหนื่อยได้เงินน้อยก็ยังยืนอยู่บนประเทศของตนเองซึ่งมันชัวร์มากกว่า ขณะเดียวกันนะครับก็บอกว่า คนที่ไปไทยเนี่ยได้เงินเยอะจริงนะแต่ลองมองครอบครัวของพวกเขาสิ พ่อแม่หรือว่าครอบครัวต้องอยู่ห่างกันเป็นปีๆเลยเดียว คนรุ่นใหม่ในกัมพูชาเติบโตมาโดยที่ไม่มีผู้ปกครองอยู่ด้วยอยู่ใกล้ๆ ทีนี้มันจะกลายเป็นปัญหาสังคมนะเด็กเกเรมีปัญหา ไม่มีใครคอยอบรมสั่งสอนนี่คือราคาที่ประเทศของเราต้องยอมจ่ายกับการที่หลายๆคนไปทำงานที่อื่นๆได้เงินกลับมา แต่ว่าครอบครัวนั้นไม่สามารถที่จะเป็นอะไรที่มั่นคงแน่นอนได้ คือก็ยกเรื่องนี้มาพูดซะอย่างนั้นนะ โดยก็บอกต่อนะว่าลองคิดให้ดีนะค่าแรงสูงในไทยที่คุณกำลังพูดถึงมันไม่ได้สูงเพราะเขาเห็นใจแรงงานแต่มันสูงเพราะว่าเศรษฐกิจเขาไปไกลมากกว่าเขาเลยจ่ายได้มากกว่า แต่คุณอาจจะได้เงินในระดับที่ถือว่าน้อยมากๆเลยเมื่อเทียบกับสัดส่วนที่คนไทยได้รับ แต่คุณน่ะดันไปรู้สึกว่ามันเยอะมหาศาลเพราะบ้านเราอาจจะเป็นระดับรายได้ที่ต่างกัน แต่นั่นไม่ใช่เพราะว่าคุณร่ำรวย แต่คือการถูกกดมาตรฐานลงมาแล้ว แล้วคุณเอามาอยู่ที่บ้านเกิด มันก็เลยดูสามารถที่จะใช้เงินได้เยอะขึ้นเท่านั้นเอง โอ้โห พี่พูดมาซะยาวนะ พี่พูดว่าอยู่กัมพูชาค่าครองชีพถูก อยู่ไทยหาเงินได้เยอะกว่า แค่นั้นจบเลยเนาะ <laughs> ก็พูดซะยาวเลย โดยเจ้าของความเห็นนี้นะครับยังขยายต่อนะครับก็บอกว่า อนาคตของกัมพูชามันไม่เหมาะสำหรับการที่คนออกไปข้างนอกในยุคหลังๆแล้ว ยิ่งคนหนีไปเมืองไทยกันมากเท่าไหร่ในกัมพูชายิ่งจะพังเร็วโตช้าเท่านั้น แทนที่จะกลับมาสร้างธุรกิจเล็กๆในบ้านเกิดกันสร้างงานให้คนในชุมชน มากลับมาเยอะๆนี่แหละคือเหตุผลที่อยากดึงให้ผู้คนมากมายกลับมา เพราะมันจะทำให้คนมากมายที่ไปทำงานที่เมืองไทยมาแล้วพอจะมีเงินทุนอยู่บ้างก็มาสร้างธุรกิจมาเติบโตในบ้านเกิดมาสร้างให้ชุมชนแต่ละแห่งนั้นมันเกิดงานขึ้น จากแต่ก่อนที่มันไม่มีอะไรเลยจากแต่ก่อนที่มันเป็นความว่างเปล่าแต่พวกคุณไปนานกันมากพอแล้วไปเป็นนับสิบสิบปีแล้ว กลับมาที่บ้านเกิดมาสร้างสิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้นนี่แหละคือจะทำให้เศรษฐกิจของกัมพูชาเติบโตมากกว่าเดิมได้ แต่ถ้ายังเลือกที่จะไปทำงานที่ไทยกันอยู่เหมือนเดิมยังเลือกที่จะหาทางบินกลับไปที่เมืองไทยกันเนี่ย นั่นมีแต่การที่แบบว่าไปส่งเสริมให้เศรษฐกิจไทยรวยได้มากกว่าเดิม แล้วถ้าวันหนึ่งใครจะเหลือพลังมาสร้างประเทศตนเองล่ะคือหมดแรงไปหมดแล้วทำงานจนเหนื่อยจนแก่กันหมดแล้วกว่าจะกลับมากว่าจะมีตังค์ คือประเทศไม่ได้เติบโตกันพอดี โดยก็มีคนเข้ามาเห็นด้วยนะครับกับในมุมมองนี้แล้วก็บอกว่าใช่เงินในไทยมันหาได้มากกว่าแต่สิ่งที่แรงงานบ้านเรากำลังทำ คือกำลังทำให้อนาคตของตนเองและก็ประเทศของเรา ไปแลกเปลี่ยนกับเงินที่ดูเหมือนจะเยอะมากๆเลยแต่มันคงไม่มีทางจะเยอะไปมากกว่านี้แล้วแหละ โดยในมุมของคนที่เข้ามาโต้แย้งตอบกลับนะฮะก็บอกว่า คือถ้าอยู่กัมพูชาเริ่มต้นชีวิตด้วยเงินติดตัวตั้งแต่ศูนย์เลยทำงานโรงงานได้เงินเดือนละไม่กี่ร้อยเหรียญ มันได้แค่กินได้แค่อยู่ได้แค่มีชีวิตไปกินอยู่ไปมันอย่างแท้จริงนะเงินเหลือเก็บมันแทบจะไม่มีสร้างครอบครัวซื้อบ้านอะไรเนี่ยอย่าไปฝันเลย ผมเห็นบางคนอยู่ที่กัมพูชาทำงานเป็นสิบปีให้ในเมืองใหญ่ด้วยนะอยู่ในพนมเปญด้วยซ้ำ ยังได้เช่าห้องอยู่เล็กๆเหมือนเดิมเลยเพราะว่าจ่ายหนี้ไม่หมดซื้อที่ดินไม่ได้ชีวิตจะวนอยู่แค่นั้นเลย โดยในฝั่งของคนที่สนับสนุนในมุมมองนี้นะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่า ฝั่งของคนที่บอกว่าอยู่บ้านเกิดถึงได้น้อยแต่มั่นคงเนี่ยผมต้องบอกว่าลองไปถามคนเริ่มจากศูนย์จริงๆเถอะว่ามันจะไปมั่นคงอะไรตรงไหน คือสมัครงานนี้บางทียังหางานไม่ได้เลย ลงทุนเช่าที่พักเข้ามาในเมืองใหญ่บางทียังหางานไม่ได้เลยนี่คือกัมพูชาของเรา แต่ถ้าไปที่เมืองไทยจริงๆผมไม่อยากจะเปรียบเทียบตำแหน่งงานมันเยอะกว่าเยอะช่องว่างการทำงานมีทางเลือกในการทำงานให้เยอะกว่าเยอะเลย ผมจะบอกให้นะว่าความจริงคือคนเริ่มจากศูนย์ในกัมพูชามันแทบจะไม่มีทางโตได้จริงๆไม่ว่าจะอดออมยังไงก็ตามแต่มันจะโตได้ช้ามาก มากจนหมดแรงก่อน ขณะที่ความเห็นย่อยๆอื่นๆนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นนะบอกว่า บางคนบอกว่าเงินเยอะมากก็จริงแต่ลองถามว่าชีวิตมีค่ามากแค่ไหน ผมหมายถึงการเดินทางไปที่เมืองไทยทุกวันนี้เนี่ยมันเสี่ยงมากๆเลยคือถ้าเป็นก่อนหน้านั้นก็อาจจะเป็นอีกเรื่องแต่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนหาทางที่จะไปเมืองไทยสำหรับผมมันเสี่ยงมากคงไม่ต้องบอกว่าเสี่ยงอะไรเอาแค่เสี่ยงถูกหลอกนี่ก็เยอะพอสมควรแล้วเสี่ยงที่จะได้ถูกกลับมาทั้งที่ลงเงินลงแรงไปแล้วเนี่ยก็จะมีด้วยเช่นกันอันนี้ผมพูดถึงสถานการณ์ในช่วงนี้เลยว่ามันไม่เหมาะที่จะไปแล้วตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันเสี่ยงทุกอย่างแล้วทางฝั่งไทย คนที่หนีไปไทยตอนนี้เนี่ยมันเหมือนพยายามไปวิ่งคว้าเงินแต่บางส่วน ก็จะถูกทิ้งให้กลับมาที่บ้านเกิดโดยที่ไม่ได้อะไร อันนี้เขาก็เน้นย้ำนะครับว่าปัญหาคือตอนนี้เลยไม่ได้ไปพูดถึงก่อนหน้านั้น ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า แต่ปัญหาในกัมพูชาเองก็ด้วยเพราะมีปัญหากับไทย คนที่บอกว่ากัมพูชาโตได้เหมือนกันเนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจระบบก่อนว่าที่ไทยมีงานเยอะกว่าจริง มีอะไรให้แรงงานได้ทำเยอะกว่าจริงไหนจะกฎหมาย โอ ที สวัสดิการ ที่มันทำให้เงินโดยรวมของคนที่ไปทำงานที่นั่นน่ะมันได้เพิ่มขึ้นเร็วแล้วก็มั่นคงด้วยจะมาไม่มั่นคงอะไรมีเงินมากกว่าก็ต้องมั่นคงมากกว่าสิ แต่บ้านเราน่ะอยู่ต่อไปบางทียังหางานทำไม่ได้เลยตอนนี้ อยู่ต่อไปบางทีเงินมันก็ไม่ได้อย่างที่คิดเอาไว้ บ้านเราถ้าอยู่ตามต่างจังหวัดตามร้านตามอะไรเล็กๆเนี่ยทำ โอ ที แทบจะฟรีด้วยซ้ำ คือเขาไม่ได้มาจ้างกันเพิ่มจ่ายเงินกันเพิ่มอะไรแต่อย่างใดนะบางทีทำทั้งวันได้เงินไม่เต็มก็มีเลย มันก็เลยทำให้มันคือความเสี่ยงที่มากกว่าเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของแต่ละคนก็ต่างกัน บางคนพอที่จะมีเงินไปที่ทางฝั่งไทยได้ก็ไปลุ้นเอาข้างหน้านั่นอาจจะดูเสี่ยงน้อยกว่าอยู่บ้านเกิดตนเองซะอีก โดยในความเห็นในช่วงท้ายนะครับก็มีคนเปิดประเด็นมาว่าคนที่พยายามถกเถียงว่าการไปทำงานที่ไทยไม่ดีเนี่ย คุณต้องไปลองทำงานที่เมืองไทยด้วยตนเองผมเชื่อว่าคุณกำลังพึงพอใจกับงานที่มีอยู่ในกัมพูชาอยู่แล้วก็ไม่ได้ไปเห็นโลกภายนอก ว่าโลกภายนอกเขาไปถึงตรงไหนแล้ว ผมจะสรุปให้เลยนะที่หลายๆคนพยายามบอกว่าไปทำงานไทยมันดีกว่าแล้วก็ยังมีคนพยายามไปอยู่แม้ว่ามันจะเสี่ยงที่จะถูกหลอกก็ตามอย่างที่คุณพูดถึงกันเอาแค่เงินเนี่ยแค่ทำงานปกติก็ได้เงินเดือนสูงกว่ากัมพูชาหลายเท่าแล้ว เอางานในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยก็ต่างกันพอสมควรหรือบางทีเราทำงานตำแหน่งธรรมดาทั่วๆไปเทียบกับงานที่ดูจะมีดีสักหน่อยในกัมพูชาดูดีมากๆเลยเผลอๆทำอยู่ไทยเนี่ยงานธรรมดาได้เงินเยอะกว่า ในใจอย่างที่หลายๆคนพูดก็คือทำเกินเวลาก็ได้ค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นแล้วมันเพิ่มขึ้นจริงๆนะ ในใจสวัสดิการแล้วก็กฎหมายแรงงานประกันสังคมรักษาพยาบาลมีกฎหมายคุ้มครองสิทธิแรงงานด้วย มาตรฐานการทำงานมีการฝึกอบรมให้มีหัวหน้าสอนมีระบบตรวจสอบและทั้งหมดทั้งมวลคือพูดง่ายๆสิ่งที่เราแทบไม่เคยเห็นในกัมพูชากลับมีครบทุกอย่างในไทยมันก็เลยดึงดูดให้คนอยากจะไปจนถึงทุกวันนี้ และเรื่องราวในวันนี้เองนะครับผ่านการเรียบเรียงเล่าแปลและนั่งเล่าสู่กันฟังในสไตล์ผมนะครับถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความเห็นกันด้วยนะฮะ แล้วก็ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยนะครับถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดนะฮะก็อยู่ที่มุมซ้ายล่างนะครับไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันวันนี้สวัสดีครับ